โอเคนะครับผมน้องๆฮะยินดีต้อนรับนะครับอีกครั้งหนึ่งครับกับช่อง B By Bank Channel นะฮะ เคยสงสัยไหมว่าทำไมเนี่ยพี่ถึงให้มาเลี้ยงแบบว่าสัตว์แปลกสัตว์ประหลาดหรือว่าเลี้ยงตัวนั่นตัวนี้นะฮะถ้าใครไม่สงสัยนะครับผมก็สงสัยในคลิปนี้ได้
Very nice.
นะครับผมเพราะว่าพี่จะพาไปดูจุดเล็กๆน้อยๆนะครับผมที่ทำให้พี่เนี่ย มาเลี้ยงสัตว์นะครับผมแล้วก็มาเพาะขยายพันธุ์สัตว์นะครับผมร้านนี้นะครับผมเป็นร้านที่เป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆนะครับผมในชีวิตของพี่นะฮะที่ดึงพี่เข้ามาสู่วงการนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะ โอเคนะครับผมน้องๆฮะตอนนี้เรามาถึงร้านแล้วนะครับผมนี่ข้างหลังร้านนี่คิดถึงมากเลย นะฮะร้านนี้อยู่ที่ หน้าอำเภอ ตรงข้ามกับ โลตัสอำเภอเชียงคำนะครับผมน้องๆฮะเดี๋ยวเราไปดูข้างในร้านกันดีกว่านะฮะนี่ก็เป็นร้านวันชัยปลาทองนะ บรรยากาศภายในร้านนะฮะ ก็ส่วนมากก็จะเป็นพวก ปลาทองปลาคาร์ฟนะครับผม นี่ ร้านนี้เนี่ย พี่ อยู่ พี่เข้าตั้งแต่ประมาณป .4 ป .5 น้องๆจนถึงตอนนี้อายุจะ30ละนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไป สวัสดีเจ้าของร้านก่อนดีกว่า สวัสดีครับ นี่นะครับวันนี้เจ๊อยู่ไหม
อ๋อไม่อยู่
วันนี้ไม่อยู่
ครับ
เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตเนาะขออนุญาตเดินถ่ายร้านหน่อยนะครับโอเค ขอบคุณครับร้านนี้เนี่ยผมเข้าตั้งแต่ผมอยู่ป .5 โอ้ตอนนี้แก่ จะแต่30ละ ผมก็ยังคิดถึงอยู่
ครับ
พาน้องๆมาดู ร้านแรกที่เป็นจุดเริ่มต้นในการทำฟาร์มสัตว์ของพี่โอ้อันนี้ก็จะเป็นพวก ปลาหมอนะครับผมเป็นพวกปลาหมอสีผมโอ้โหคือแบบว่าสวยมาก จัดตู้จัดอะไรคือแบบว่า สวยจริงๆนะฮะเป็นตู้ปลารวม นะครับผม ก็ที่นี่ก็ขายไม่แพงตัวเล็ก25แล้วก็ใหญ่50 บาท ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็มาแวะดูที่ร้านได้นะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกปลานกแก้วก็เป็นพวกปลาหมอสีอีกชนิดหนึ่ง นะฮะเมื่อก่อนก็เคยเลี้ยงอยู่แต่ไม่ใช่เป็นปลาหมอนกแก้วนะก็เป็นพวก อะไรอะพวกไฮบริดอะไรพวกนี้ไอหัวโตๆอะพี่จำชื่อไม่ได้ละ นี่ก็จะเป็นปลาทอง นะครับตามชื่อร้านเขาเลยวันชัยปลาทอง นี่อันนี้ก็เป็น อะไรเอ่ย มังกรไม่ใช่น่าจะเขียน อันนี้เป็นสิงห์ดำใช่ไหมครับโอ้นี่ผมกำลังเคยเห็นนะเนี่ย อ๋อสวยมาก อันนี้สุมาตาใช่ไหมครับหรือตัว แล้วก็เลี้ยงรวมกับปลาเทวดาได้ อ๋อ
ตัวก็จะเป็น ห้องเชียร์
อ๋อครับ นี่อ้าวนี่ไง เขาก็มี ป้ายติดมีชื่อติดเราก็ไม่ได้อ่าน นะฮะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตู้เป็นห้องเป็นห้องนะครับ นี่แหละไอ้เมื่อก่อน นี้เคยซื้อน้องๆ เนี่ย น้องๆครับเมื่อก่อนเนี่ยพี่เคยเก็บตังค์ซื้อไอ้ปลาหมอสีหัวโตเนี่ย Power Horn เนี่ยใช่ไหมจำไม่ได้ละเนาะ นั่นแหละนะครับจากแบบ แคะกระปุกนะแคะกระปุกนับเหรียญนะมาซื้อที่ร้านนี้เจ้าของร้านเขาก็ใจดีเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะฮะ ตอนนั้นคือแบบแคะกระปุกใบ20เหรียญ10เหรียญบาทโอ้เยอะแยะมากเลยนะฮะมาซื้อไอ้ปลาหมอสีอย่างเงี้ย แล้วปุ๊บก็เลี้ยงไม่รอดเพราะว่าตู้ที่บ้านมันเป็นตู้เล็ก จริงๆมันควรจะอยู่ตู้ใหญ่ๆอันนี้คือไม่ได้ว่า เนาะเพราะว่ามันเป็นเอาไว้ขายนะฮะแต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้ดูแลเขาดีพอนะครับผมมันก็เลยไปไม่รอดก็จากกันแค่นี้ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้อีกตู้หนึ่งเป็นตู้ปลาทอง นะครับ นี่อันนี้โคตรเท่เลยน้องๆเป็นปลา แบ็คโกสนะฮะ มันจะเหมือนกับแบบว่าเขาว่ายน้ำกับหัวนี่จริงๆไม่ใช่นะครับผม แต่ถ้าดูจากตรงนี้ก็คือเขาว่ายน้ำปกติแต่ว่าครีบท้องของเขามันก็จะยาวนะฮะ ตรงส่วนข้างหน้านี้นะครับผมก็จะเป็นพวกปลาหางนกยูงนะครับตัวละ5 บาทนะฮะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆเนี่ยที่อยากจะเริ่มเลี้ยงปลานะครับก็ มาจับจองพวกหางนกยูงอะไรพวกนี้ได้ นะฮะ นี่มันเป็นพื้นที่ติดถนนเนาะเพราะว่าร้านเขานะครับติดถนน อันนี้สิงลายนะฮะสวยมากเลยตัวละ60 บาทน้องๆ นี่ก็โตขึ้นมาหน่อยนะฮะอันนี้80 บาท แล้วก็อันนี้60 บาทเหมือนกันนะฮะสีออกนาคๆหน่อยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับผมน้องๆถ้าเกิดว่าใครที่ อยากจะลองเลี้ยงปลานะฮะในอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาเนี่ยก็มาที่ร้านนี้ได้นะฮะเห็นไหม เดี๋ยวว่าปลาสีสันสดใสสวยงามแข็งแรงทุกตัวนะครับ เนี่ยอย่างนี้ก็ตัวละ10 บาทเนี่ยน้องๆ เนี่ยนี่10 บาทเห็นไหม3 ตัว 20ด้วยอ่ะ อันนี้ลักเล่นะครับผม ลักเล่หรือไอ้พวกปลาทองดำเนี่ยไอ้ทาปนๆเนี่ยสีดำๆจริงๆตัวนี้ผมชอบมากนะน้องๆเมื่อก่อนคือแบบว่าบ้าไอ้ปลาตัวนี้มากเลย เมื่อก่อนคือแบบว่าบ้าปลาดำมากนะฮะเพราะว่า เพื่อนเขาชอบเลี้ยงปลาทองปลาอะไรพวกนี้สีสันสวยงามนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยคือมันไม่ค่อยเป็นคนชอบเลี้ยงแต่พี่ว่ามันเท่ดีคือตามันปนๆดีนะฮะ แล้วก็ตัวมันก็สวยด้วยพี่ก็เลยแบบชอบปลาตัวนี้แล้วก็หามาเลี้ยงด้วยนะฮะ โซนข้างหน้าก็จะเป็นพวก บ่อปลาคาร์ฟนะครับ นี่แบบอย่างนี้ได้ เนี่ยนะครับก็จะเป็นพวกปลาคาร์ฟคีบยาว สวยๆเลยนะครับ แล้วก็มีระบบกรอง นะ ข้างหลัง นี่ก็จะเป็นปลาคาร์ฟเหมือนกันอันนี้จะเป็นตัวคีบสั้นเนาะแต่พี่ไม่รู้นะครับว่าสีเขาเรียกว่าอะไร นะฮะเมื่อก่อนก็เคยเลี้ยงนะแต่เราไม่มีบ่อนะครับ ที่บ้านมันไม่มีพื้นที่มันก็เลย เลี้ยงให้มันโตเหมือนเขาเลี้ยงกันไม่ค่อยได้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งบ่อนะฮะ เห็นไหมโอ้โห คือสวยมากน้องๆเนี่ยทุกบ่อเขาก็จะทำกรองเอาไว้ให้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาคาร์ฟที่ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงโอ้ย อีตัวนั้นสวยมาก สีทองนี่ก็สวยนะครับ นี่สวยสวยสวยอันนี้สวยมากๆเลย แล้วก็ตรงนี้เป็นกลองนะฮะใครอยากได้กลองสำเร็จรูปก็เข้ามาดูที่ร้านได้นะครับเขาก็จัดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ นี่ นอกจากปลาแล้วนะฮะก็ยังเป็นโซนพวกของ น่ารักน่ารักนะครับอย่างพวกแฮมสเตอร์พวกนี้เนาะก็จะมี อาหารแฮมสเตอร์อาหารนกแก้วนะครับขาย นะฮะนกหงส์ยงหงหยกอาหารนกขุนทอง นะครับมีให้บริการก็ ครบถ้วนมากเลยแล้วก็เป็นพวกหัวทรงหัวทราย นะฮะโอ้มีอาหารนกกรงหัวจุกด้วยสมัยก่อน ที่พี่มาไม่มีนะ ครับ อาหารปลาคาร์ฟเป็นกระสอบเลย นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูแฮมสเตอร์ตรงอีกฝั่งหนึ่งดีกว่าเมื่อก่อนนะฮะพี่ เคยเก็บตังค์เนี่ยซื้อหนูแฮมสเตอร์มาเลี้ยงตอนนั้นอะไรวะแฮมทาโร่ แฮมทาโร่คือแบบว่าดังมากนะครับเป็นการ์ตูนตั้งแต่ประมาณป.3 ป.4 มั้ง ก็ ซื้อแฮมสเตอร์กันมาเลี้ยงกับเพื่อนนะฮะ นี่อันนี้ก็จะเป็นตู้ของเจ้าหนูแฮมสเตอร์นะครับก็จะมี ถ้วยน้ำไอกระบอกน้ำนะครับถ้วยอาหาร แล้วก็ที่ให้เขาวิ่งเล่นนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นเจ้าหนูแฮมสเตอร์ที่เมื่อก่อนนี้แบบ ผมเชื่อว่าทุกคนที่เคยเลี้ยงสัตว์แปลกหรือว่าสัตว์อะไรพวกนี้ หรือไม่ได้เลี้ยงอะไรเลยก็น่าจะเคยผ่านไอ้ตัวนี้กันมาบ้าง นะครับ เนี่ยเนาะ นี่เขาก็นอนอยู่นะครับ นี่แล้วก็มีกรงข้างล่าง ข้างล่างก็เป็นพวก ใจแอน นะฮะ นอนอยู่ดูไข่มันเบลเลอร์เลยเนี่ย <laughs> แต่น่ารักนะน้องๆนี่เห็นไหมโอ้โห อันนี้ก็จะเป็นพวกปลากัดนะครับ เมื่อก่อนพี่มาน่าจะยังไม่มีพวกปลากัดขาย เนาะโอ้มันเป็น10 กว่าปีแล้วอ่ะน้องๆครับ นี่ก็ สวยๆเลยนะครับ นี่ แต่ถ้าใครอยากได้ก็แวะเข้ามาดูได้นะครับเด็กๆนะฮะ ไม่ใช่ว่าแค่ในอำเภอเชียงคำนะจริงๆแล้วทุกพื้นที่ก็อุดหนุนกันได้นะครับ นี่ก็โหลปลาขวดปลากัดสวยๆเลย นี่ตรงนี้ก็เป็นพวกปลาหมอสีนะครับหัวโหนกหัวโตไอ้ flower horn นะฮะ สวยๆเลย450 บาท นะครับ เอาไปเลี้ยงขุนต่ออีกหน่อยคือแบบแดงมากนะน้องๆดูที่หัวนะครับ นี่อันนี้มันอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะไม่เป็นไรนะครับ นี่ ตรงนี้มี หนอนนกด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครเลี้ยงพวกเบียดดราก้อนนะฮะเลี้ยงกิ้งก่ากินแมลงนะครับ หรือว่าเลี้ยงนกนะฮะก็สามารถมาซื้อมาอุดหนุนกันที่ร้านได้นะครับผมนี่ อันนี้ก็จะเป็นหนอนนกที่เขาชอบเอาไปแบบ เอาไว้ถ่ายหนัง นะฮะ เห็นไหมยุบยับเลยน้องๆ ก็หนอนพวกนี้นะครับผมเป็นหนอนที่ โปรตีนสูงนะครับเอาไว้เร่งน้ำหนักสัตว์ได้นะครับผมนอกจากว่าถ้าเกิดน้องจะหาจิ้งหรีดไม่ได้ก็มาอุดหนุนหนอนนกที่ร้านได้นะครับโอเคนะครับผมวันนี้ก็ คงจะมีเพียงเท่านี้แล้วแหละนะครับนี่ก็จะเป็นร้าน ในวัยเด็กของพี่นะครับผมตั้งแต่ประมาณป .5 ที่มานะครับผมอ่ะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณเฮียมากนะครับที่ เป็นสื่อนะครับผมเป็นพื้นที่ให้น้องๆได้รู้จักร้านขายปลาอีกหนึ่งร้านของอำเภอนะครับผมโอเคนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับผมอย่าลืมติดตามชมช่อง B By Bank Channel กันด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับขอบคุณนะครับ